ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สองสาวตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่เหมือนจะเป็นเซเว่นใช่เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
เซเว่นอีเลฟเว่น
เออพอเห็นป้ายมันก็รู้เนี่ย
นะคะ เฮ้ยเพิ่งจะเห็นใช่ไหม
เออ
อุ้ยแต่ว่าของเขาเยอะดีนะ
ใช่มีแต่ของอย่างก็มาจากไทย
สาขาที่ มาจากไทยนะคะ วันนี้เอาสองสาวสวยมาเปิดคลิปเลยนะคะ วันนี้จะไปไหนคะเนี่ย
ย้อนมาเลย จะไปทำบุญ
โน้นไปไหนวันนี้
ไปทำบุญ
คนนี้ชื่อ
ทองนวลทองนวล
ฟองโนนนะจ๊ะ มีหลายคนถามหานะจ๊ะ ตอนนี้จะไปแจกของเนาะ วันนี้มาซื้อของก็มาแวะที่เซเว่นนะคะ นี่เดี๋ยวซื้ออีกอย่างพ่องเนี่ย
ซื้อขนม
<laughs> อันนี้แจกหรือกินคะ
อันนี้กินค่ะอันนี้
อันนี้กินนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีของแจกอีกต่างหากเนาะ นะคะ ก็ วันนี้เอารถใหญ่มานะครับ เนี่ย เราไม่ได้เอารถมาด้วยเนาะ ก็แบบมากับ
ใช่เพราะว่าคนเยอะ
มาคนเยอะนะคะ เราก็เลยแบบอาศัยนั่งรถมาสบายๆนะคะ อีโนเคินนี่อย่างเนี่ย เอ้ย
คน
นี่อุ้ยเจ้าของร้านใช่ไหมน่ารักเนาะ
ใช่พี่เขาน่ารักใจดีด้วย
ของเต็ม เนาะ อยากได้อะไรก็ได้หมดเลยเนาะในร้านนี้เนาะอยู่ที่ซอยกัดกลางนานี่เลยนะคะ ความจริงกัดกลางนาจะอยู่ข้างหน้านะคะเฮลิแกสเฮาส์จะอยู่ ฝั่งขวามือนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงไปนิดหนึ่งก็จะเป็นกัดกลางนาเลยนะคะ
เอาแล้ว
ไปเราจะไปขึ้นรถกันแล้วนะคะโน้นไป
กำลังท่อง
ไปขึ้นรถ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บ้านหลังที่แบบว่า น่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ย นี่คุณลุงก็นั่งอยู่ข้างบนบ้านคนเดียวนะคะ ก็เราจะมีของมาแจกด้วย เดี๋ยวจะไปเยี่ยมคุณลุงก่อนนะคะ นี่ก็มี ข้าวของเอามาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มากับหลวงพี่นะคะ เดี๋ยวน้องแป้งขึ้นไปสัมผัสผู้เดียวก่อนเนี่ย
ช่วยยังไง
เออ
ดูสิ มากันกี่คน
<laughs> มากันกี่คน
เอามียามาขายถึงก่อน
อ๋อเออ
ลุงค่ะ
มีคืนละร้อยนะ
ก็ค่า
ทำโคกขับเนอ
ครบขับดีนาว อีลุงอยู่ก็เหลียวแกนี่
ก็เลย
พอเดียวอาซักเกลือนี่
7-80
7-80
7-80 อ่ะ
โอ้
โอ้
เมื่อก่อนมีสองก็เมทัลเพิ่งเสียไปเมื่อ2-3 เดือนเนี่ย
โอ้ฮ่า โอ้ แต่ก่อนนี้หันนำทมไม่ได้หนองคิงคิงนั่นน่ะ
แต่ว่าในบ่ามาในน้ำทมเต็มเนี่ย
เป็นน้ำมนต์
ใจแน่
มาได้มาเลยเข้ามา
ขึ้นตั้งเลยค่ะ
มา เฮ้ยขอขึ้น
จะไปขึ้นตั้งเลยละ
ที่นี่ก็
เออ
ตัวนี้เขานี่ลุงอิน
อ่าอย่าตัวละ
เอลเต้ ที่เพ่งกันเนาะ
อันนี้นะ
อ๋อ
มาทำเจ๊พูดเขาสนา
โอ้ก็มาตกกันเนาะ
มาไปมาไปเอา
อ๋อมีมาเนี่ยเนาะ อ๋อคุณลุงอยู่ผู้เดียวนะคะ นี่ นี่หลังคา
เสียงเอา
ก็จะเป็นยังเป็นผนังดินขออยู่นะคะ เนี่ย โอ้
นี่ก็ มันอยู่เมืองนอกเนาะ มันก็คือเขาเนี่ยมาจ่อยปัน คนที่มีลูกมีหลานอยู่คนเดียวเนี่ยเรามาจ่อยปัน แต่มันก็มีหลายหลายเฮือนนะ แต่ว่าเขาก็อาจจะมา
นี่อย่างไหนแต่ย้อนเข้า
ขึ้นจาก เหนือกาลงมาขยาง แล้วก็ มาขยางเขาก็เลยก็จะ
มาสิคะ
มาบ้านขะยาง
มาบ้านขยางขยางนี่เส้นทางค่อนข้างที่แบบว่าหดมากๆเลย เพราะว่าน้องแป้งนี้อยู่ในรถนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเส้นทาง ยังไงแล้วไว้จะมาอีกรอบหนึ่ง ก็ โอ้โหนี่มันคือบ้านหรือเป็นอีหยังเนาะ
เอาของมาตาน เออ เนาะ
ผมอยากเปิ้นออกมาตั้งนอกได้กัน
ออกมาหนองได้ก่อนออกมาหนองได้ก่อน ไปยินดีนะ
บ่เคยยินนั่นกันนะ โอ้
เดี๋ยวไปเถอะเนาะไปอ่ะ
ฮัลโหล
น้องก้อยไม่เอา
ว่าแต่ก็อะไรนั่น
กะเลยมึงไปบ้านเลย
ฮะ
กะเลย
ตัวไหนตัวไหนไม่เอา
เราห้องแห้งอินกันนะเนาะ
อ่ะแล้วทั้งเฮียนะครับ
เอามาเลยฐาน อันนี้จื่อสภาเปิ้น เปิ้นเอามา
รอบๆบ้านไม่เท่าก่อนโอ้น่าอยู่นะเนี่ยร่มรื่นดี อุ้ยบ้านน้อยๆนะคะ เนี่ยดู โอ้ต้นไม้นะคะ อันนี้อยู่ที่บ้าน อะไรนะคะไข่ยางนะคะ หมู่บ้านไข่ยางนะคะ เนี่ย ตัวเฮินไม่เท่าอิน เรานอนผู้เดียวกันนี่ โอ้ นอนก็เดียวเนาะ โอ้ตีนอนรักเต้ยตีนอนนิดนึงเกิน โอ้ ไม่เท่าอยู่ผู้เดียวเนาะนี่ก็ ครัวนะคะ เนี่ย เย็นๆนะอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ นะคะ น่ารักมากเลยนะคะคุณยาย โอ้แตกก็โยมแตกก็
ฮะ
ไป นำทางไปจ้า มากันหลายๆคนอยู่นะคะ นี่ก็ มาถึงหมู่บ้านวันกะสมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็อาจจะน้องแป้งอาจจะเคยมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายในหมู่บ้าน แบบรายละเอียดนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มา แบบมาเยี่ยม ผู้เฒ่าที่อยู่ผู้เดียวนะคะเนี่ย
ได้ไปนั่งนั่งไงแม่นั่งไงไปนั่ง
นั่งก๋วยเดียว
อายุ80แล้วเนาะ ตัวเดียวเนาะ
ที่นี่ไม่มีจ้า
อ๋อนี่คือแบบอาศัยอยู่อะ อ๋อ
บ้านเปิ้น
เฮิรนเปิ้นอ่ะ อ๋อก็ว่า เฮิรนเปิ้นเนาะ
ร้าน
อืม อ๋อ
เอานั่น
สวยจังเลยวันนี้
หนูอ่ะ
ไข่มาปัน
สวยจังเลย
สวยจังเลย
ไข่ สารเจสถาดีเปิ้นมาส่งมาปัน ที่เมืองไทยเปิ้น
วีน้ามาตั้งไหนแม่วีน้ามาตั้งไหน
แดดร้อนไหม
ร้อนมากร้อนมาก
วันนี้มาด้วยกันสนุกมากเลยนะคะเฮฮากันมาในรถจ้า
อ๋อ
ว่านกะสมบูรณ์เคยมากี่ครั้งแล้วบ้าง
อืมไม่เคยนะคะ
ยังไม่เคยมานะคะ ก็
เพิ่งมาถึงครั้งแรก
มีกี่หลังคาเรือนลืมไปแล้วเนี่ย ดูท้องทุ่งนาเขาก่อน นี่ บรรยากาศลมลื่นไม่มีเสาไฟฟ้าเลยเห็นปะ
อืม
ไม่มีเลย ไม่มีเสาไฟฟ้าเลย
โอ้ย
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ในช่วงที่เราพักกินข้าวเที่ยงกันนะคะ นี่ก็ ไม่ใช่หรอกกินอาหารเล่นๆกันนะคะ นี่เป็นเวลาประมาณบ่าย 2ละดู เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่หนองปลากัดฟ้านะคะ เนี่ย โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมาก
ถ้าเวลาไม่มีคำเก็บนะอะไร
นี่ ไปเลยจ้า น้องเก่งพองนำหน้า
นำหน้าแต่ไม่รู้ว่าต้นอยู่ตรงไหน
เพื่อที่จะไปดูต้นอะไรนะ ต้นเขาเรียกว่าอะไรนะ อีหยังนะโอ้ยนั่นนั่นนั่นมันปิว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 มาแล้วปิวมาแล้วนี่ไง
หมกนิ้วได้
เขาเรียกว่าต้นสำลี
อ๋อ
ต้นอะไรประมาณนั้นแหละนะคะ
มันมีในจอมันก็อย่างเดียว
แต่มันปิวมากนั่นอันนี้ไหนหนู อันนี้แหละ
มะม่วง
อันนี้แหละ อันนี้ไง
อ๋อเมื่อวานอยู่นี่
อันใหญ่ๆเนี่ย อุ้ยน้องวัว น้องวัว
เอาให้สังเรมพันหมากมันล่ะ
มันจะมีอยู่
หมูโอ้นี่
หนู ไม่รู้
นี่นี่
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
สวยนี่ไง
เห็นแล้ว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 
นี่ไหนวะ
ขาวๆนั่นเนี่ย ที่เขาเอาไปทำเสื่อทำหมอน แล้วทำผ้าห่มไงสมัยโบราณอ่ะ เขาก็จะเก็บแบบนี้แล้วก็ไปใส่ อะไรนะ ไปทำในเทคนิคของคนโบราณอะ
โอ้ยสวย
สมัยนี้เขาก็ยังใช้กันอยู่นะชอบนอนไหม
ใช่ ชอบนอนสบายดี
ชอบนอนดูดิดูดิ ปลิวปลิวปลิว อุ้ยปกติเขาต้องเก็บนะเนี่ยเราไปเก็บไหม อุ้ยมะม่วง
ยันไปแถว เนี่ย
ตอนนั้นไม่มี คือแบบนี้เราไปหลายหมู่บ้านแล้วนะเนี่ยรู้สึกดีใจไหมน้องเก่งพร
ดีใจแล้วก็
ชอบเนาะเวลาไป ตามหมู่บ้านต่างๆอย่างเนี้ย
แต่ว่าไม่เคยไป
ไม่เคยไปเนาะเราจะจำไว้แล้วเราจะวันหน้าเราค่อยมานะคะ ถ้าวันหน้าเราได้มานี่นะเราจะไป แบบเก็บรายละเอียดเลยเพราะวันนี้เรามาแบบ แบบหลายๆคนเนี้ย นะคะ มาสาธิตเส้นทางไว้ก่อนนะคะเป็นการสาธิตมาดูเส้นทางแล้วก็หมู่บ้านนะคะวันนี้ก็มากับ หลายๆคนนะคะก็เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวบรรยากาศถ่ายไปให้รับชมแล้วก็ไว้วันหน้าแล้วจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวน่าจะเดินทางต่อแล้วนะคะ
เอาลง
กินข้าวแล้วมาถึงบ้านอีหยังนี่
บ้านหัวนา
บ้านหัวนาไม่ใช่กัดกลางนาเนื้อดูฟืนเขาก่อนสวยงามเพราะกับยืนได้เหรอ
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยมานอน
ไปโลดไปโลด
นอนมานอน
สวยสวย
สวยจังเลย
นอน มากลางจอง
มื อก็ไป เอาบืดใส่กันเนาะ อโลทาไผ่ใครพื้นเนี่ยมากาที่นี่กับรอบ้านหนึ่งกระหึ่มหูเนี่ย
อ๋อผมขับแค่เขายังใส่
ก็ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งหมู่บ้านนะคะก็เป็นหมู่บ้านหัวนาอยู่อำเภออะไรคะนี่จะไปอยู่อำเภอหนังยัง กาดผ้ากาดฟ้าป้าโอ้โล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 ยาวเป็นยาว เพิ่งจะเคยเห็นก็ที่นี่อะไรค่ะที่เป็นที่มีฟืนเยอะขนาดนี้ป้าโถอันนี้เป็นฟืนไม่ก่อกันนู่นนี่เนาะ
อะไรขึ้นในหรือมาเอาตั้งใน
โอ้โหดูแบบตัดแบบสวยงามดิจ้ะ ดู
อันนั้นแม่
เซลฟี่สักหน่อยดิเซลฟี่
ตั้งกองน้ำมันไปป้าเนาะ
1 2 3 1 2 3ปั๊บไป
เออ
โอ้โหคือแบบ ชาวบ้านเนาะเวลาว่างเนี่ยเขาก็จะเก็บฟืนมาไว้แบบเนี้ยเพื่อเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเชียงตุงบ้านเราเนี่ยมักจะใช้เตาฟืนมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าใช้เตาแก๊สแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่แพงนะคะ
เขาเงียบกับก็
อันนี้เล็กก็มีแบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแบบคัดแบบ โอ้โห มีตีนี่ตีเหลียวแค่เนี้ยตลก
ขอบคุณทางนะ
ป้าโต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 อย่างมาเยอะแต่ขนาดนี้ก็ เรามาแจกของ หรือมาทำบุญที่บ้านนะคะ เป็นคุณลุงหรือคุณป้าหรือว่าคุณตาคุณยายไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้อ๋อเป็นแม่เฒ่า อุ้ย มอเตอร์ไซค์อ๋ออันนี้มอเตอร์ไซค์ที่ขับมาเอง อุ้ยบ้านน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ
พูดโอ้โห ไหน อ๋อ
ซื้อปลาอี อุ้ยน่ารักน่ารัก ไม่ไหน อุ้ยอาซัก85นี้ก็แล้ว
โอ้ในเฮือนเนาะ
อ๋อโอ้ดูฝาปิดน้ำก่อนเด คลาสสิกมากเลย เป็นไม้อ่ะ
มา มาตั้งเหนือเลยมั้ง
เป็นไม้นะคะเนี่ยโอ้โหดู ปิดน้ำโอ้โห
นี่ลูกไม่ล้านช่างโออยู่ห้ามไปไป
ดูบ้านนี้ออสเอสออสเอส นั่งดีๆเด้อระวังเด้อ เอสเอส เอาไม่ขึ้นเหรอ นั่งขึ้นนะลูก ดูมีชานแบบ
มีร้าน
ล้างถ้วยล้างชามหรือว่าอาบน้ำแบบเนี้ย สมัยโบราณบ้านน้องแป้งก็มักจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้ว บ้านหัวนาเนาะ ไกลไกลหนึ่งบ้านนะคะ นี่ก็เป็นหลังคาเป็นยะคานะคะ ผนังบ้านก็จะเป็นไม้พากเนาะที่เรียกว่าไม้พากนะคะดูขั้นบันไดก่อนคลาสสิกแค่ไหนจ้า ดูครบก่อน เวลาลมมาก็จะพัดยะคาไป อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
ล้อมเจ๋ล้อมนา
โอ้ยตกขึ้นเลยเนี่ย
อ่ะ วันนี้เอาข้าวสารน้ำมันไข่ไก่ ปัน
นะไม่ออกไม่ตรงนี้
นี่เนาะ
อุ้ยเราเห็นตู้ใหม่ดูนู่นนู่นนู่น
ตู้ใหม่
เข้ากับตู้อะไรวะ
เอาอะไรไหม
ลาย
อะไรล่ะอุ้ยเข้ามาข้างในบ้านก็จะเจอหิ้งพระนะคะสาธุหนูขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับสาธุสาธุ
ซื้อน้ำมัน ของใจ
ดูดิมีตู้เก่าแบบโบราณอะ
เพราะว่า วันนั้นเราก็อาจจะได้มา
เอ้ยเหมือนที่กระท่อมน้องแบงมีอยู่อันหนึ่งนะเนี่ยอุ้ยโบราณของแท้เลยอะ นี่ก็จะเป็นที่นอน ไม่เท่านะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในบ้านอุ้ยไม่เท่ามีอันนี้อีกแล้ว
ยกไข่อะไร
อุ้ยอันเนี้ย ดูสิ อุ้ยถ้าพี่แน่เห็นนี่คือแบบชอบเลยนะเนี่ย ไม่แน่ใจไม่เท่าจะขายให้ไหม โอ้ย ไว้วันหลังน้องแป้งจะมาใหม่ก็แล้วกันนะ ตอนนี้มากับหลวงพี่เขาเนาะก็อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ ทำกับข้าวนะคะดูโคก ดู ก็อันนี้เป็นเก้าอี้นั่ง
ไปกระยกกระยา
นะคะ
ได้เหมือนกัน
อุ้ยชอบเนี่ย ถ้าพี่เนี่ยเห็นเนี่ยคือ จะซื้อเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นประตูบ้านนะคะ โอ้ยดูข้างบนบ้านก่อน สุดยอด
มันตีให้เขาสารอยู่ถึงหันกะ
กับถ่ายวิดีโอก่อน1 2 3 1 2 3โอเค แล้วค่ะ มาดูขั้นบันไดนี้ดิคลาสสิกแบบลื่นปื๊ดปื๊ดนี่
กลางอะไรก็ไป
ตืด ตืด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  โอ้ วิทำสวนด้วย มะนาว แต่อิจฉาที่เขามีฟืนที่แบบว่าแบบ โอ้ยกว่าจะได้มานี่นะ อันนี้สวนก็
ใจเหมือนเน่าไต
มะนาวยัง
ใช่ค่ะปากกาลากันแหน่
อุ้ยก็อยากถ่ายตรงบ้านด้วยอ่ะ อุ้ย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 พ้องมาถ่ายตรงบ้านนี้มา ดูบรรยากาศดิโอ้น้องควายจ้า น่ารักมากเลย ก็จะมีหนองน้ำด้วยนะคะเนี่ยบรรยากาศ แบบในชุมชนเนาะ นี่ โอ้โห ร่มรื่นมาก คืออันนี้จะต้องรีบมาแล้วก็รีบไปนะคะแต่ละบ้านเนี่ยกว่าจะ ไปถึงนี่นะคะค่อนข้างที่แบบว่าใช้เวลามากๆนะคะก็อันนี้เรามาแค่ ยังไม่กี่บ้านเองเนาะก็เดี๋ยวจะไปอีกเนี่ยต้องใช้เวลาไปไกลอยู่พอสมควรนะคะก็ต้องแบบ อาจจะถ่ายไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะคะก็ไว้วันหลังนะคะและน้องแป้งจะมาเก็บรายละเอียด แล้วก็มาถ่ายแบบ ในชุมชนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นรถกันต่อค่ะแล้วไปต่อนะคะ มาถึงบ้านไหนแล้วจ้าตุ้ยวันอย่างก้อนนี่
วันกวาง
ฮะ
วันกลาง
วันกลาง วันกลางใจวันไหน วันกลางเอิงเมือง
เมืองลัง
เอิงเมืองลังป้าสวยงาม
เอิงลังมาแถวตั้งนี่ล่ะ
นำทางเลยค่ะ เอิงเมืองลังนี่อยู่อำเภอเมืองลังหมู่บ้านน่าสนใจมากเลยเนาะ
เรื่องนี้ไปตั้งพูดนะ
มีผู้สาวอยู่บ่ จะติดต่อแต่ว่าเสียดายไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีสายไฟฟ้าที่เดินมาถึงได้โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่เอามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านวานกลางอำเภอเมืองลังแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ย คือแบบ เราก็จะไปหายายที่อยู่ผู้เดียวนะคะ แล้วก็อาจจะนำข้าวของไปให้นะคะ โอ้โห หลังคาบ้านมีอยู่แค่ พ้อง13เฮือนเนี่ย เอ้ย เธอนี่ก็เนาะ13หรือ14หลังคาเรือนนี่เองเลยนะคะ โอ้โหภาพนี้สวยงามมากๆนะเนี่ย โอ้ เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจมากเลย ซึ่งหลังคามันจะเป็นหลังคาดินขอเนาะ มันเป็นในแนวที่แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจมากเลยอะดูดิ น้องแป้งขอเดินไปถ่ายนะคะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าถิ่นด้วยนะคะ สาธุ นะคะ โอ้โห บ้านนะ เก่าดีมากเลย ก็ยังไม่รู้ข้อมูลแน่นนะคะ คือแบบ มาแบบกระทันหันมากนะคะ เนี่ยดู นี่ โอ้โห บ้านหลังใหญ่นะคะ หลังนี้ ไม่เอาร่มมาด้วยน้องแป้งเดินมาคนเดียว คือแบบเดินมาผู้เดียวด้วยนะจ๊ะ คือแบบก็รถก็จอดอยู่ แต่ว่าถ้าจะไปอยู่ตรงวัดเนี่ยนะ คือแบบถ้าไปอยู่ตรงวัดเนี่ยจะเห็นวิวหลังคาบ้านสวยมากๆแน่เลย อุ้ย <coughs> ทรงบ้านก็อาจจะอยู่ในแนว ไทยขืนนี่แหละนะคะ <coughs> อุ้ย เดือดร้อนแต่ดู ฝักนี่คือแบบขึ้นตามรั้วเลยจ้า เนี่ยปลูกพืชผักไปกินเองนะคะเนี่ย อุ้ย ก็เงียบสงบดีนะคะ ไม่เคยมาเลย ฮะ อุ้ย มาอยู่ที่แบบในเฮือนเนี่ยเย็นดีนะ
เนี่ยว่ะ
ไม่เท่าอยู่ผู้เดียวกะ
ฮะ
ไม่เท่าอยู่ผู้เดียวกะ
หัวนะ
โอ้
คนเดียวไว้ป่ะ
อายุ84แล้ว เออ คนนี้ก็อายุ84
ในห้องครัว
ห้องครัวขออนุญาตขึ้นเข้าไปดูขั้นบันไดนี่แบบคลาสสิกนานแน่ๆเลย เฮ้ยเธอระวังนะเธอ เปิดไม่ได้ประตูนี่แบบ เฮ้ยแอบส่องก็ได้แล้ว
ยังไง อย่าไปไกลนะจ๊ะประตู
ไหนไหนขอดูห้องครัวหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปิดแล้ว
เออ นั่นนั่นนั่นโอ้ก็ไม่พอติมาละเขาเนี่ยเนาะ
อู้ตายแล้ว คอสมาเตอร์นี่ก็เป็นห้องครัวไม่เท่าเนาะ อยู่ผู้เดียวนะคะ ปิดขึ้นก็ได้เนาะ สวยเต้หลังคาขึ้นไปนะมันแบบ โอ้โหผนังบ้านดูสิครับ สวยแต่เนอะอาจจะมีแค่หลังนี้มั่งที่เป็น อิฐใหม่นะคะนี่ก็จะเป็นที่ล่ามควายเนาะ โหสวย หมู่บ้านนี้ก็อาจจะไปไล่ไปสวนกันหมดแล้วแต่ว่าเหมือนเราไม่เห็น ผู้คนเลยอะ่ะเหมือนอาจจะไปทำงานกันบ้างเนาะ บ้านทรงนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ตั้งนี้กันงามแน่ นี่กระพ้องอยู่ใต้บนนี่ โอ้ จุดนี้จะเห็นวิวเลย โอ้โห มีหลายหลังนี่หนึ่ง มันติดติดกันหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบ11 12 13 14ประมาณนี้นะคะ เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว สวยมาก ค่ะ ผนังดินขอนี่สวยมากๆเลยนะคะ หลังจากที่น้องแป้งเก็บภาพแล้วดูข้างหลังจะมีหนองน้ำด้วยอ่ะได้บรรยากาศมาก แต่ว่ามาค่อนข้างที่แบบว่าไกลมากๆเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวก็น้องแป้งจะลงไปที่รถละ โอ้โห ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็มายืนอยู่ที่ วานกลางนะคะ ซึ่ง น้ำนี่ก็จะเป็นแม่น้ำลาบนะคะ ก็ เราจะเห็นชาวบ้านนะคะมาเล่นน้ำ ซักผ้ากันนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ใสเนาะ รู้สึกว่าเหมือนฝนตกก็เลยทำให้น้ำมันเป็นสีแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ยังเห็นชาวบ้านที่มาหาปลานะคะเนี่ย นี่ ก็คิดว่าน่าจะคุ้นเคยกันเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วน้องแป้งก็เคยมาถ่ายจุดนี้แล้วก็หาปลา เล่นหาปลากันอยู่เนาะตอนที่น้องแป้งมา ทำถ้ำอะไรนะคะ ถ้ำวานแอ่นนั่นเลยเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ 4:30แล้วนะคะ ก็ บรรยากาศยามเย็นเนาะซักผ้ากันนะคะ คือตอนนี้เนี่ยก็มานั่งซุ้มแบบตอนนี้นะคะ เขาก็จะมีซุ้มให้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มากันหลายๆคนนะคะ กับพี่ๆน้องๆของน้องแป้งเนาะก็น้องกิ่งทองด้วยนะคะ ก็เลยมาพาหลานมาด้วย แล้วก็มาเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยว ซึ่งมันจะเป็นทางผ่านนะคะ ก็เลยคือแบบ อาจจะเล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็วันนี้เนี่ยคือแบบไปหมู่บ้านละหนึ่งบ้านค่อนข้างที่แบบว่าใช้เวลาและก็ไกลสุดๆเลยนะคะ วันนี้แค่เพียงมาสาธิตดูบรรยากาศรอบหมู่บ้านแล้วก็ ตามบ้านที่แบบน่าสนใจนะคะ แล้วก็คือแบบมาสาธิตดูเส้นทางไว้นะคะเผื่อน้องแป้งนะคะพาแบบ คุณดันแน่นะคะ ชอบในแนวทางแบบนี้แบบ adventure ในแนวลุยๆแบบเนี้ย คือแบบในเชียงตุงก็ยังมีอะไรที่แบบว่าน่าค้นหาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ จะเล่นน้ำกับน้องๆสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะหากชอบคลิปของน้องแป้งในแนวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะ เนี่ย ก็จะมีซุ้มอยู่มีเส้นนะคะ มันจะเป็นตรงสะพานนี้เลยแหละนะครับเนี่ย ถ้าเส้นทางเนี่ยเราขึ้นไปนะคะก็จะไปดอยเหมยเลยแหละนะครับ เนี่ย ก็เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราจะออกมาจากหนองนนเนาะออกมาก็ตั้งแต่ตอนเที่ยงละ เที่ยงกว่าแล้วนะคือแบบพอไปซื้อของในเซเว่นแล้วก็คือแบบไปตามหมู่บ้านต่างๆนะคะแล้วก็ไปเส้นทางยางโลกับเต่าโอ้โหวนแบบรอบเมืองเลยนะคะวันนี้คือแบบก็คิดว่าน้องแป้งน่าจะจำทางได้นะคะเนี่ย ก็มีคนเขามาเล่นน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ คือแบบมันร้อนอะ ถึงแม้น้ำจะไม่ใสแต่มันก็ ไม่ได้มีพิษมีอะไรนะเพราะว่าบ้านเมืองมันธรรมชาตินะคะ เนี่ย เสียดายถ้าน้ำใสแล้วมันจะน่าเล่นมากๆเลยนะคะเนี่ย คือน้องแป้งแยกทางทุกคนมาตรงเนี้ยคนเดียวมันนานแล้วเดี๋ยวน้องแป้งจะไปหาทุกคนแล้วก็เล่นน้ำสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะกลับแล้วนะคะเนี่ย นี่ อีกอย่างมันมีเพลงด้วยนะคะเดี๋ยวน้องแป้งก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกัน EP ใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ